สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Moonlight Sculptor นะครับผม Dark Gamer นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย <coughs> มีหลายคนก็สอบถามมันเข้ามาเยอะว่าช่วงนี้จะขายอะไรดี ขายของไม่ออกเลยนะครับณ patch ปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งการย้ายเซิร์ฟนะครับมีทั้งของเพิ่มเข้ามาหลากหลายอย่างมาก มีทั้ง dungeon ใหม่เพิ่มเข้ามา เราจะขายอะไรดีในยุคนี้นะครับผมยังไงผมก็จะอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกนะครับ <coughs> ณตอนนี้สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า เราจะเช็คได้ยังไงว่าการย้ายเซิร์ฟไปแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะจำกัดเมื่อไหร่เต็มเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ให้เรากดที่ทางขวาบนก่อนเลยนะครับ <coughs> รูปปีกนะครับ แล้วก็กดที่ Daily ครับ แล้วก็ลงมาที่ Supply นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่คือบัตรย้ายเซิร์ฟถูกไหมครับ <coughs> หลายๆคนบอกว่าต้องซื้อออกมาก่อนไหมพี่ เราถึงจะรู้ว่าเฮ้ย เซิร์ฟเวอร์ไหนมันไม่ให้เข้าแล้วเซิร์ฟเวอร์ไหนมันจะขาดคนอีกเยอะแค่ไหนนะครับผมมันถึงจะไปได้นะครับ นี่ครับวิธีเช็คให้เรากดที่แว่นขยายครับ <coughs> เห็นไหมครับ พอเรากดแว่นขยายขึ้นมาครับ ง่ายมากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น A1 2 3 4 นะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะที่สุดเนี่ยคือ A2 นะตอนนี้นะครับ แล้วที่สำคัญตอนนี้ผมมาอยู่ A2 ผมก็เลยสามารถย้ายไปได้แค่ 1 กับ 3 นะครับ ถามว่าเราจะดูจำนวนยังไงนี่ไงครับจำนวนที่สามารถย้ายเข้าได้เห็นไหมครับ คือเอาง่ายๆว่ามีคนย้ายไปเซิร์ฟ3กับย้ายไปเซิร์ฟ1นะครับ แค่เนี่ยดูดิ50กว่าคนนะครับ แล้วก็ส่วน A2 เนี่ยA1 เนี่ยนะครับ ที่เราจะมีคนย้ายเข้าไปอ่ะนะครับ แค่ดูดิ31 คนเองนะครับผมดังนั้นณตอนนี้เนี่ยนะครับเซิร์ฟที่คนน้อยเนี่ยจะคือ 1 กับ 3 นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของเซิร์ฟผมเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าคนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับผมหรือพวกน้องที่ย้ายกลับเข้ามาที่เซิร์ฟเนี้ยนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้เซิร์ฟผมเนี่ยเหลือกันอยู่แค่หลัก10แล้วนะครับ ก็คือคนที่สามารถย้ายเข้าได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 คนแล้ว อันนี้คือณเมื่อวานนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ดังนั้นณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกบอทนะครับผมหรือว่าตัวบอทตัวคนนะครับ ย้ายมาอยู่ที่เซิร์ฟ2กันเนี่ยบานตะไทยเลยนะครับผมแต่ว่าผู้เล่นที่อยู่ในระดับติด top rank เนี่ยน้อยไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะพวกที่แบบว่า CP ต่ำกว่า top rank ลงมานะครับ ที่ย้ายเข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็มีหลายคนถามอีกว่าเฮ้ยแล้วตัวผมเองเนี่ยจะย้ายเซิร์ฟหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าอาจจะย้ายนะครับ ต้องตอบไปนะตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ไหวครับยัดแค่เจอกับคุณพ่ออาลีบาบานะครับผมและนี่คุณพ่อน็อตบูกำลังจะมาอีกตัวแล้วนะครับผมแม่งเล่นไม่มันแล้วครับผม มันเริ่มหมดความมันในการเล่นนะครับเพราะว่าไม่ไหวเหมือนเอาไม้ไปเคาะเหล็กอะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับวิธีการขายสำหรับผมตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับอันนี้ แต่ history เนี่ยโดนรีไปแล้วนะครับตั้งแต่โดนรีไปเนี่ยตอนนี้ผมก็ขายได้มาจะเป็นหมื่นปีกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันจะได้จากการที่เราไปยิงบอสนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราไปยิงบอสเราลาดบอสนะครับของบอสเนี่ยทำความเข้าใจใหม่ก่อนนะครับ คนที่จะได้รับของเนี่ยนะครับมันมีอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายอย่างหนึ่งคือคนที่ลาดบอสใช่ไหมครับสองนะครับผมมันมีโอกาสสุ่มเข้าคนที่ไปร่วมตีบอสครับผม ง่ายๆเลยครับคุณที่ไปร่วมเนี่ยนะครับคนที่ไปร่วมตีบอสเนี่ยมันมีโอกาสได้แค่คุณไปแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตีขัดขัดอ่ะนะครับมันก็มีโอกาสได้เพราะว่ามีคนได้หลายคนแล้วนะครับผมแล้วก็ของบอสเวลาบอสตายอ่ะมีโอกาส drop มากกว่า1ชิ้นนะครับลองแล้วนะครับผมล่าบอสกันทุกวันผมรู้นะครับว่ามัน drop ยังไงมาบ้างนะครับผมโอเคนะครับพวกของบอสก็ยังขายออกอยู่นะครับพวกของที่ไว้ฝังสมุดนะครับเนี่ยพวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ของจากดันโลกครับเนี่ยของจาก map ใหม่ก็คือเนี่ยแหละครับ map อันนี้แหละนะครับผมสปินไนท์เนี่ยนะครับ <coughs> มันยังขายออกตลอดนะครับผมบอกเลยว่าขายดีด้วยถ้าเกิดว่าใครไปฟาร์มได้ก็ไปฟาร์มนะครับแล้วก็ตั้งแต่ patch ล่าสุดที่เขาอัปเดตมาเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ monster เนี่ยมันเยอะมากกว่าเดิมมากเลยนะครับพื้นที่ในการฟาร์มมันเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วมอนก็เกิดเร็วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยของพวกนี้เนี่ยขายแพงมากนะครับผมเนี่ยไปฟาร์มมาขายได้เลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย <coughs> พวกของพวกเนี้ยนะครับผม ก็ไปลองตีหาแล้วก็ drop มากันได้นะครับผม โอเคนะครับเลื่อนต่อนะครับ มีอะไรอีกใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้ก็ขายออกนะครับผมก็คือ Met Essence Off เวลาที่เราเอาไว้ยัดพวก skill นะครับก็คือฟาร์มดัน8อย่างที่ผมฟาร์มอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็เม็ดอันนี้ก็ขายออกนะครับถ้าเป็นพวกตัวละครที่เป็นแบบว่าระดับแบบว่าเล่นแบบสายฟรีแบบปล่อยหลายจอแนะนำว่าไปฟาร์มพวกดันน้ำแข็งกับดันไฟอ่ะนะครับแล้วก็ <coughs> ดัน8ชั่วโมงที่คุณไหวอ่ะคุณฟาร์มแค่3ดันเนี้ยใน1อาทิตย์เนี่ยคุณก็ได้หลายพันปีกแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีของที่ขายได้เยอะมากเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปีกก็เห็นป่ะพระคุมก็ขายออกเห็นไหมครับเนี่ย essence สีฟ้านะครับผมแล้วก็อันนี้ครับแร่เวลาครบ100ผมก็จะไปโยนขายนะครับผมแต่พวก essence ต่างๆนี่อันนี้ครับเนี่ยของจากแอปเวอร์นะครับคือขายออกเรื่อยๆครับ500-600 500-600ครับอันนี้ก็จะเป็นของจากบอสนะครับผม เนี่ยพวก essence นะครับแล้วก็ใบนี้นะครับผมบอกให้ว่ามันสามารถหาได้จากกอบบินด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไว้ทำคลิปให้แล้วกันว่าไอ้พวกกอบบินเนี่ยมันไปล่ายังไงเป็นยังไงนะครับ เนี่ยบ้านของบอสนะครับผม ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ที่ผมซื้อมานี่นะครับอันนี้ก็ออกเห็นไหมครับผมขายไปดูดิ5 เม็ดอะนะครับ 3,100 เห็นปะ ง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เปิดเซิร์ฟมาเนี่ยผมก็ยังขายพวกนี้ขายออกหมดนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันขายไม่ได้แล้วเนี่ยผมให้เปิดให้ดูเลยเนี่ยดูวันที่ดินะครับผม มีขายมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็พวกนาฬิกาทรายอ่ะนะครับมันขายออกนะจะบอกให้ พวกนาฬิกาทรายนะครับ ก็แล้วแต่คนว่าคุณจะขายหรือไม่ขายอย่างผมเนี่ยมี14อันจริงๆวางขายก็ได้นะครับอันนี้ได้อย่าง5ได้มา5อันนะครับแล้วก็พวกกุญแจก็ขายออกนะครับผมกุญแจดอกหนึ่งก็แพงอยู่นะ กุญแจดอกหนึ่งก็แพงอยู่รู้สึก เดี๋ยวลองดูให้นะ แต่ผมจะมีความลับอะไรบอกนะครับถ้าเกิดว่ากุญแจอันเนี้ย เนี่ยมันเมื่อไหร่ที่คุณเจอกุญแจเนี้ยอันละ20อ่ะคุณรีบซื้อเลย นะครับเพราะว่าบอกเลยว่าของในดันเนี้ยมันคุ้มค่ากับการที่เราเปิดผมลองทำแล้วยังไงก็ไม่มีคำว่าเจ๊งนะครับผมแต่ว่ากุญแจดอกนี้ต้องให้มันสักประมาณ25 20นะคุณถึงจะดึงนะครับส่วนในกุญแจอีกดอกหนึ่งอ่ะมันจะมีสีขาวด้วยนะครับผมเนี่ย ดูดีๆนะครับมันจะมี2สีนะครับของรางวัลมันต่างกันเห็นไหมถ้าเป็นสีขาวเนี่ย <coughs> มันจะดอกละ10กว่า แต่ถ้าดอกละ12เนี่ยจริงๆก็ซื้อได้แล้วนะเนี่ย12เนี่ย10หนึ่งอ่ะ10อ่ะซื้อได้แล้วจริงๆอ่ะ เนี่ย13 14ซื้อได้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยซื้อได้นะครับเอาไปปั๊มนะครับผมถามว่าของไอ้ดันนั้นเราจะเช็คยังไงว่ามัน drop อะไรบ้างใช่ไหม มันก็มีให้ดูอยู่นี่ไงนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณลงอันแรกเนี่ยนะครับของที่คุณจะขายได้ก็จะเป็นอันนี้ถูกป่ะ แหวนวงนี้ขายออกแน่นอนแล้วก็อันลูกแก้วนี้ก็ขายออกนะครับแต่ของเนี่ยมันอาจจะมีให้ลุ้นน้อยหน่อยนะครับ <coughs> ต่างหูตอนนี้ก็100ก็ยังขายได้ถูกป่ะ เนี่ยเข็มขัดก็100 100 100 100อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก200อ๋อตอนนี้เหลือ100กว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรอย่างละ100 100 100กว่าใช่ไหมแล้วก็ไอหินอันนี้ก็แพงถูกป่ะแล้วแต่เซิร์ฟถ้าอย่างเซิร์ฟผมก็300นะครับบางทีก็400นะครับแล้วแต่บางทีก็500อยู่ที่ช่วงว่ามีคนดึงไม่ดึงคุณก็ต้องดูคอยเช็คตลาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายของให้ได้ราคาคุณก็ต้องคอยดูถูกป่ะ คุณจะมาลงส่งๆหรือว่าสัวๆก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เล่นแบบหลายเครื่องหลายจอแบบ20จออะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ลงขายตามอัตภาพแล้วแต่ว่าคุณต้องการยังไงต่อมาเป็นกุญแจดอกสีดำเนี่ยกุญแจดอกสีดำจะมีของให้ลุ้นเยอะนะครับผมเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้ แหวนนี้ก็100กว่าเห็นไหมอันนี้ก็100นะครับ เนี่ยอันนี้ก็100ใช่ไหมแต่ว่าใบพวกนี้แพงนะครับผมเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะดูเดี๋ยวใบหนึ่ง300-400 500แล้วแต่ช่วงนะครับผมเนี่ย อันนี้แหวนเห็นป่ะเนี่ย400-500นะครับผมดังนั้นอันเนี้ยนะครับไอ้กุญแจดำเนี่ยมันมีของให้ลุ้นเยอะนะครับเนี่ยพวกใบพวกเนี้ยเนี่ย3ใบม่วงเนี่ยนะครับที่เหลือก็ใบละ100ใช่ไหม แล้วก็อันนี้อีกนะครับ essence นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นพวกกุญแจสีดำอ่ะมันน่าลงนะครับถ้าเกิดว่ากุญแจสีดำมัน20อ่ะประมาณ20อ่ะส่วนใหญ่ผมจะค่อยๆดึงตอนประมาณ20 25เอาไปปั๊มไปลง100ดอกยังไงคุณก็มานะครับผมบอกเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับดันนี้ก็ยังฟาร์มได้แต่ต้องอย่าซื้อแพงนะถ้าซื้อแพงก็คือจะเจ๊งนะครับแต่ถ้าคุณซื้อได้ถูกอ่ะคุณก็จะกำไรครับยังไงก็ไม่มีทางขาดทุนนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น user เริ่มต้นหรือว่า user ต้นๆเนี่ยเขาจะขายอะไรกันใช่ไหม นี่เลยนะครับหินก้อนนี้นะครับคุณสามารถขายได้อ่ะเดี๋ยวผมบอกดัน น้ำแข็งเนี่ยเวลาคุณลงอ่ะนะครับใบนี้ก็ขายได้ครับใบนี้ก็ขายได้อันนี้ก็ขายได้ครับผมดังนั้นเนี่ยพวกตัวบอทอ่ะนะครับใครที่เปิดหลายจอเนี่ยเขาจะปั๊มเพชรได้เร็วมากนะครับผมเพราะว่ามันผสมเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยเอาง่ายๆคุณแค่ลงอ่ะพวกดันน้ำแข็งอ่ะเนี่ยดันน้ำแข็งดันลาวามันก็รวยแล้วอ่ะ เนี่ยนาฬิกาทรายก็ขายได้อันนึงแล้วแต่ช่วงก็บางช่วงก็60บางช่วงก็40 50บางช่วงก็80ถูกป่ะอันนึงอ่ะ มันลงฟรีให้ทุกวันนะครับผมและอันนี้อีกนะครับขายได้เนี่ย100เดี๋ยวแป๊บๆก็100เมตรพอ100เมตรก็300-400เพชรแล้วถูกป่ะและอันนี้อีกนะครับมีของใหม่เข้ามานะตอนนี้ก็ราคาเนี่ย400-500นะครับผมเนี่ย นะครับ อะไรที่เขาใช้เยอะๆใช้บ่อยๆนะครับแล้วแต่ละเซิร์ฟมันก็คงจะขายได้ไม่เท่ากันแต่ว่าราคามันก็แพงเพราะว่าช่วงต้นเนี่ยตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมขายไปเป็นใบเป็นพันเลยนะ ตอนต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก400-500แล้วนะครับเพราะว่าคนก็เริ่มได้กันมาเยอะเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไม่ได้อยากจะไปลดแล้วก็ขึ้น6ส่วนใหญ่บาง คนส่วนใหญ่ก็มักจะขายกันก่อนนึกออกปะขายก่อนขายแดกก่อนอ่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าอนาคตเดี๋ยวราคาลงแต่ว่าของบางอย่างบางครั้งอนาคตมันก็ยิ่งแพงขึ้นก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พวกใบกระโดดพวกนี้ยังไงก็ขายได้อยู่แล้วใบถึง10 20แล้วแต่นะครับยิ่งใบประดับเนี่ยบางช่วงขายแพงมากบางที30นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ณตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่า <coughs> พวกบอทเนี่ยมันย้ายมาลงในเซิร์ฟผมเยอะมากนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟนี้ก็อย่างที่บอกครับมันซื้อง่ายขายคล่องนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าของนะครับที่มันมีให้ขายยังไงบ้างนะครับเนี่ยผมก็ลองลงไว้ให้ดูนะครับเนี่ยพวกนี้ขายออกหมดอะที่ผมวางๆเนี่ยมันก็ของวันต่อวันนะครับแล้วก็ถ้าใครยังฟาร์ม map ธรรมดาพวกนี้ตอนนี้คุณจะต้องไปฟาร์มพวกของพวก Black Forest บวก7แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่พวกดัน8อย่างผมเงี้ยไอ้เหี้ยได้ทุกวันนะครับ essence ม่วงอ่ะ เม็ดหนึ่งก็ 1,000 2,000 3,000แล้วแต่ว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับแต่ได้ทุกวันแน่นอนนะตอนนี้นะครับผม เนี่ยแล้วก็ใบดงใบดันเนี่ยคุณขายได้นะครับ essence เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขาวเนี่ยจริงๆครบ100อย่างเงี้ยผมก็ตั้งขายแล้วนะครับผม สีขาวสีเขียวเนี่ยสีฟ้าเห็นไหมมีเพียบเลยนะครับแล้วแต่ช่วงบางช่วงก็เม็ดละเป็น100กว่าบางช่วงก็เม็ดละ6-70มันก็แล้วแต่เราก็เก็บดองๆไว้ก่อนเราไม่จำเป็นต้องลงขายของทั้งหมดนะครับผมดังนั้นไม่ต้องรีบครับจะทำอะไรอ่ะ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีนะครับผมที่ผมใช้ในการหาเงินณตอนนี้นะครับผมในยุค ข้าวยากหมากแพง <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม NgorCH Channel และนี่ก็คือเกม Moonlight Sculptor นะครับ Dark Gamer ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไปถึง 100,000 sub ไวๆนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ